สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมวันนี้ช่างเจ๋งมีงานมาแบ่งปันอยู่ สี่เล่มนะครับผมแล้วก็จะเป็นงานสั่งทำหนึ่งเล่มนะครับผม เล่มแรกนะครับเล่มแรก เล่มนี้จะเป็นทรงมีดเชฟนะครับของญี่ปุ่นด้ามเป็นเขาควายปิดท้ายด้วยไม้ประดู่ นะครับ นี่ ชมนะครับนี่ เป็นทรงของญี่ปุ่นนะครับมีดเชฟ เล่มนี้มีความยาวอยู่ที่แปดนิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ สองจุดสองจุดสาม นิ้วนะครับ สันหนาสามมิลนะครับ เหมาะสำหรับงานครัวนะครับผมด้ามยาวห้านิ้วนะครับ ด้ามก็จะเป็นเขาควายนะครับนี่ เล่มนี้จะเป็นเหล็ก chipper steel นะครับเป็นเหล็กนอกนะครับ chipper steel คุณสมบัติคือ อ่าจะเป็นเหล็กที่ ทนต่อการกัดกร่อนของสนิมนะครับ คือสนิมจะขึ้นช้านะครับ เหมาะสำหรับงานครัวนะครับ ผมก็จะหวานๆประมาณนี้ครับผม เหมาะสำหรับงานครัวนะครับมีดบางๆนะครับ จะเป็นเหล็กที่แบบว่า ใช้งานหนัก ไม่แนะนำนะครับผม เพราะสันจะบาง สันก็มีอยู่สามมิลนะครับ ปาดแล่นะครับซอยหั่นนะครับงานครัวนะครับผมนี่ เล่มนี้เปิดราคาที่ เก้าร้อยบาทนะครับผม เก้าร้อยบาทรวมส่งนะครับผมชุดนี้จะมีเก็บเงินปลายทางนะครับ บวกอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับนี่ ฝักเป็นไม้สักทองนะครับนี่ มีดเชฟทรงญี่ปุ่นนะครับตามเขาควาย นะครับฝักไม้สักทองนะครับ เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้จะเป็นเหล็ก ตลับลูกปืน เอส เค เอฟ China นะครับผมนี่ ด้ามฝักจะเป็นไม้สักทองนะครับ เล่มนี้ก็จะเป็นมีดงานครัวนะครับ มีดงานครัว นี่เป็นแบบไทยๆปลายแหลมนะครับนี่ ความยาวของใบมีดนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่เก้านิ้วนะครับเก้านิ้วความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ด้ามยาวหกนิ้ว สันหนาสามมิลสี่มิลนะครับ เล่มนี้สี่มิลนะ งานครัวนะครับปาดแล่ซอยหั่นนะครับ เล่มนี้ตลับลูกปืนนะครับผม จะเป็นเหล็กที่ทนต่อการกัดกร่อนของสนิม เหมาะสำหรับใช้งานครัวนะครับ เล่มนี้ก็เปิดราคาที่เก้าร้อยบาทนะครับผม รวมส่งเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับ ตลับปืน เอช เค เอฟ นะครับนี่ ด้ามฝักไม้สักทองนะครับผม ส่วนเล่มนี้นะครับนี่จะเป็นมีดเหน็บนะครับมีดเหน็บ ส่งตามใจลูกค้านะครับแต่หลุดจองนะครับ ด้ามฝักก็ไม้สักทองนะครับนี่ อย่างนี้นะครับ จะเป็นขัดซาตินทุกเล่มนะครับตอนนี้ ความยาวของใบมีดนะครับความยาวอยู่ที่สิบนิ้ว สิบจุดสอง นิ้วนะครับ ความกว้างสุดก็สองนิ้วนะครับอ่า หนึ่งจุดเจ็ด นะไม่ถึงสองด้ามด้ามนี้เจ็ดนิ้วนะครับ สันหนาห้ามิลนะครับเล่มนี้ หนาห้ามิลนะครับ เล่มนี้ก็เปิดราคาที่ เก้าร้อยบาทนะครับเพราะตัวนี้เป็นเหล็ก ใบเลื่อยเยอรมันนะครับผม ปกติมันก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับแต่วันนี้พิเศษนะครับผม สำหรับคลิปแรก หลังสงกรานต์นะครับ นี่ สนใจสอบถามได้นะครับ นี่ ไม้สักทอง เล่มต่อไปนะครับ เล่มนี้จะเป็นมีดเหน็บควานช้างนะครับผม ใบยาวนะครับตัวนี้เหล็กก็จะเป็น ใบเลื่อยเยอรมันนะครับผมนี่ด้ามเขาควายปิดท้ายด้วยไม้ประดู่นะครับนี่ นี่ มีดเหน็บนะครับเหน็บควานช้างปลายแหลมๆนะครับทรงนี้เป็นงานสั่งทำ แต่หลุดนะครับ ลูกค้าไม่เอาสเปคด้ามเขา ควายนะครับนี่อยากได้ด้ามเขาเผือกนะครับนี่ ตัวนี้นะครับความยาวอยู่ที่ สิบสองจุดสอง นิ้วนะครับความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นิ้ว ด้ามยาวอยู่ที่ ห้าจุดสี่ นิ้วนะครับสันหนาห้ามิลนะครับ ขัดก็จะเป็นซาตินนะครับผม เล่มนี้เป็นเหล็กใบเลื่อยเยอรมันนะครับ คมหวานๆนะครับผม ปลายแหลมนะควานช้างครับ เล่มนี้เปิดราคาที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม รวมส่งพร้อมเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่มอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับผม สนใจเล่มไหนสอบถามได้นะครับ นี่ สันบางๆยาวๆเรียวๆ แผ้วถางเดินป่านะครับ เล่มต่อไป เล่มนี้จะเป็นงานสั่งทำนะครับเริ่มทยอยส่งงานสั่งทำ นะครับที่ลูกค้าสั่งมาโปรโมชั่นตอนสงกรานต์นะครับ เล่มนี้ปิดท้ายด้วยไม้พยุงนะครับด้ามเขาควายฝักก็ไม้สักทองนะครับเล่มนี้จะเป็นทรงมีดลูกค้านะครับนี่ นี่นะครับวันนี้พร้อมส่งนะครับสนใจสั่งทำได้นะครับนี่ สองจุดสอง นะครับความกว้างนะครับสันหนาห้ามิล ยาวที่ สิบจุดสี่ นิ้วนะครับด้ามยาวด้ามยาวหกนิ้ว ลุยลุยสายลุยนะครับ เดินป่าแค้มปิ้ง วันนี้พร้อมเดินทาง สนใจสอบถามได้นะครับทรงนี้นะครับผมเป็นงานสั่งทำนะครับราคาก็อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผม สนใจสอบถามได้